โอเคครับ แต่ละ part นี่ สิบห้า นาทีเป๊ะเลยนะครับ เกินมา ครึ่งวิครึ่งนาทีนะครับ ก็ ก็เรามาดูต่อเลยนะครับ นี่ จบแล้วการสมัยกึ่งประชาธิปไตยนะครับ โดยสรุปภาพรวมนะครับ ในสมัยกึ่งประชาธิปไตยเนี่ย ก็อย่างที่สรุปไปนะครับ จะเป็นการแตกแยกนะครับ หรืออาจจะเป็นความไม่พร้อมของสังคมไทยอันนี้ อันนี้ในการวิเคราะห์ของพี่นะครับ คืออาจจะเป็นการไม่พร้อมของสังคมไทยนะครับ ในแนวคิดของเอ่อพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ท่านอาจจะคิดถูกอยู่แล้วนะครับ ว่าราษฎรไทยยังไม่พร้อมนะครับ แล้วก็ประเด็นน่าคิดอย่างหนึ่งคือคนที่รู้ดีเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย มักจะเป็นคนที่จบการศึกษามาจากต่างประเทศ เป็นนักคิดที่มีหัวสมัยใหม่นะครับ ซึ่ง มีความคิดในด้านที่จะ ให้ประเทศเป็นแบบประเทศในแถบภาคพื้นยุโรปนะครับ แต่นะครับ เมื่อนะครับใช้กำลังของตนในการเปลี่ยนแปลงประเทศไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปยืมกำลังจากฝ่ายทหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อทั้งสามเหล่าทัพนะครับ ทั้งบกเรือนะครับ แต่ยังไม่ตอนนั้นยังไม่มีอากาศนะครับ ก็ยังเป็นทหาร บกแล้วก็เรือนะครับ เรือจะมีบทบาทมากนะครับ จะสังเกตว่าทหารเรือทำไมมาทำปฏิวัติเยอะจังนะครับ เพราะทหารอากาศยังไม่มีบทบาทเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตำรวจก็จะมีบทบาทเยอะพอสมควรนะครับ เอ่อหลายๆเรื่องที่ยังไม่ได้กล่าวไปไม่ว่าจะเป็นกบฏนะครับ กบฏที่เกิดแต่ละอย่างนะครับ กบฏในสิบกบฏวรเดชนะครับ ของเจ้าวรเดชเนี่ย เอ่อแต่ละอย่างเนี่ยอาจจะยังไม่ได้กล่าวไปนะแต่ว่ามาวิเคราะห์ถึงตัวจอม ตัวของท่านปรีดีเนี่ย ตัวของท่านปรีดีเนี่ยท่านมีแนวคิดว่า เอ่อต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นแบบภาคพื้นยุโรปก็จริงอยู่ แต่พอมาผนวกกับพระยาพหลเนี่ย ถ้าน้องๆใครได้อ่านเกี่ยวกับเอ่อประวัติศาสตร์ประวัตินายกรัฐมนตรีไทยแต่ละคนเนี่ย ท่านถือว่าเป็นสุภาพบุรุษทางการเมืองคนหนึ่งนะครับ ท่านถือว่าเป็น เอ่อ มีจริยธรรมนะคุณธรรมทางการเมืองคนหนึ่งนะครับ เป็นผู้ที่คิดหมายปองทำการเพื่อชาติอย่างจริงจังนะครับ นี่พระยาพหลก็ถือว่าเป็น เป็นคนหนึ่งนะครับ ที่เข้าใจระบบการปกครองโดยประชาธิปไตย อย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็มีอำนาจในขณะนั้นด้วยนะครับ แต่นะครับทหารชั้นผู้ใหญ่รายอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพญาทรง ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ พลเอกพญาทรงสุรเดชนะครับ แล้วก็จอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยนะฮะ นี่คือเป็นทหารที่ เอ่อทำตามนายใหญ่นะครับ ซึ่งอยากได้อำนาจมาอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวเองก็ยังไม่เข้าใจกับเกี่ยวกับหลักการปกครองสักเท่าไหร่นะครับ รู้ว่า อยากได้อำนาจเพียงอย่างเดียว หรือว่ารู้คร่าวๆเท่านั้นเอง แต่ไม่ได้มีความมุ่งหมายที่จะต้องการให้เกิดการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมากมายนะครับ ก็สังเกตว่า ส่วนใหญ่จะเป็นเผด็จการส่วนใหญ่นะครับ เอ่อแนวคิดอีกแบบอีกเรื่องหนึ่งก็คือพี่มองว่าการยึดอำนาจใน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ห้า เนี่ย นอกจากจะเร็วเกินไปสำหรับสังคมไทยแล้วนะครับ ยังเป็นการยังเป็นความผิดพลาดนะครับ ที่ นำเอาคณะทหารนะครับ ซึ่งไม่ใช่การปฏิวัติของประชาชนนะครับ ถ้า นะฮะ ถ้ามองเรามองเนี่ยการปฏิวัติภายในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือฝรั่งเศสเนี่ย นะฮะประชาชนจะมาร่วมลุกลุกฮือด้วยตลอดเวลานะครับ ประชาชนจะมีส่วนร่วมเป็นอย่างมากนะครับ แต่สำหรับในประเทศไทยนะครับ จะเป็นการลุกฮือของถึงแม้จะบอกว่าเป็นพลเรือน หรือแม้จะบอกว่าเป็นประชาชน แต่พลเรือน หรือประชาชนที่มาทำการปกครองนั้น ก็เหมือนเป็นอำมาตย์อยู่ในตัวนะครับ คืออย่างเช่น ท่านปรีดีเนี่ยท่านก็มียศอยู่ในขณะนั้นคือหลวงประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ และหลายๆท่านนะครับ ก็ยังมีเป็นผู้ที่มีฐานะพอสมควรนะครับ แต่ราษฎรไทยส่วนใหญ่นะครับ ถึงแม้จะเป็นในกรุงเทพก็จริง น้อยคนนักที่จะทราบนะครับ และจะรู้ถึง การปกครองในประชาระบอบประชาธิปไตยว่าเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีการตื่นตัวมากเหมือนสมัยนี้นะครับ ถ้าคนทุกคนเนี่ยกำลังเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ ทำไร่ไถนาสนุกสนานเฮฮากันไปนะครับ แต่ว่าการแย่งชิงอำนาจเนี่ย นะในการนำทหารมาเนี่ยทำให้เกิดการที่ รัฐไทยเนี่ย มีทหารเข้ามาเป็นบทบาท พอมีทหารเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเนี่ย ทหาร ชอบนะครับ และเคยชินกับการใช้อำนาจในการปกครองดูแลนะครับ ทหารด้วยกันเองอยู่แล้วเนี่ยกลับเอาระบบนี้นะครับมาใช้ ในการปกครองหรือในการบริหารประเทศนะครับ ซึ่งทำให้ ทหารเนี่ยเวลามาปกครองบริหารประเทศเนี่ยมองคนทุกคนนะก็เหมือนพลทหารคนหนึ่งที่สามารถสั่งการใดๆได้นะครับ และติดนะครับว่าคำสั่งของตัวเองนั้นยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าในระบบทหารนั้นพลทหารไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคัดค้านนะครับคำสั่งของผู้บังคับบัญชานะครับ และแน่นอนนะครับ เมื่อ ทหารนะครับมาปกครองประเทศนะครับ ประชาชนจะมาคัดค้านก็ยอมรับไม่ได้เป็นธรรมดา เพราะว่าติดเอ่ออาจจะเป็นนิสัยหรือว่าอาจจะความเคยชินอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ เป็นตัวอย่างนะครับว่าเราผิดพลาดในประการใดนะครับ ว่า ถ้าเรารอให้ประชาชนไทยตื่นตัว แล้วก็ได้เล่าเรียนนะครับ ได้ได้เราเรียนพอควรเนี่ยเราก็จะทราบแล้วเราก็สามารถจะทำได้โดยดีนะครับแต่ถ้าเป็นประชาชนนะครับในการปฏิวัติเองเนี่ยก็จะสามารถทำให้ ทำให้การปกครองเนี่ยอาจจะดีมากขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ในส่วนของ การที่ ตั้งมหาลัยนะฮะมหาวิทยาลัยเนี่ย ถ้า อันนี้ในมองในแง่ดีนะครับถ้าไม่มีมหาวิทยาลัย ถ้าไม่มีการปฏิวัตินะครับในสมัย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยก็จะไม่เกิดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็จะไม่มีการผลิตนะครับนักคิดนักเขียนหรือนักการเมืองที่ สร้างคุณงามความดีกับประเทศชาติเนี่ยมานะครับเพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยในระบบเจ้าเนี่ย นะระบบระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยนายปรีดีจะไปมีอำนาจตั้งมหาลัยนะครับโดยใช้พื้นดิน ที่ดินของ ของที่ราชพัสดุนะครับหรือที่ดินของใน พระบรมมหาราชวังด้วยเนี่ยมันเป็นการยากมากนะครับอย่าลืมครับ มหาลัยธรรมศาสตร์นั้นคือวังเก่านะครับคือวังหน้านะครับ ที่ใช้ที่เราไปตั้งอยู่นะคือวังนะครับ จะบอกว่าจุฬานั้นเป็นเป็นวังตามจริงจุฬานั้นอยู่แทบ เกือบบ้านนอกเลยนะครับแต่มหาลัยธรรมศาสตร์นี่อยู่อยู่อยู่ใจกลางเมืองสุดในสมัยนั้นนะครับสมัยเราเนี่ย เออไม่ใช่สมัยเราคือสมัย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยมหาลัยธรรมศาสตร์นี่อยู่กลางเมืองศูนย์กลางบริหารนี่คือพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับเอ่อพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทหรือพระบรมมหาราชวังอยู่ตรงนั้นหมดนะครับศูนย์กลางการเอ่อทำ ดำเนินการทางการเมืองในประเทศเนี่ยอยู่ใน อยู่แถบถนนราชดำเนินหมดนะครับแต่ปัจจุบันก็ได้ย้ายออกมานะครับก็ ศูนย์กลางทางการเมืองก็จะอยู่แถบถนนราชดำเนิน อยู่แต่ว่ายังไม่มีบทบาทเท่าศูนย์กลางแถบมหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์นะครับเพราะว่าเป็นศูนย์กลางทางการค้าที่ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับอ่ะก็จะนอกเรื่องไปมากกว่านี้นะครับ แล้วก็เป็นน่าสังเกตนะครับอันนี้ อันนี้ part part นี้จะเป็นการวิเคราะห์ส่วนใหญ่นะครับน้องๆครับ เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าในช่วงนี้นะครับสมัยกึ่งประชาธิปไตยเนี่ยจะมีกบฏนะฮะ จะมีกบฏอยู่ อยู่ อยู่คณะหนึ่ง ที่พี่คิดว่าถ้าทำการถ้าก่อการสำเร็จเนี่ย ประเทศไทยจะพลิกโฉมหน้าไป ไปยิ่งกว่านี้มากนะครับ คืออะไรนะ คือกบฏวังหลวงนะฮะ คือกบฏวังหลวงที่ นายปรีดีพนมยงค์นะครับที่ท่านปรีดีเนี่ยเป็นผู้ร่วมกับทหารเรือที่จะก่อการกบฏ ให้กับเอ่อก่อการกบฏกับ จอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ย นะที่จะถอดถอนจอมพลป.พิบูลสงครามออกเนี่ยถ้าพี่คิดว่าครั้งนั้นสำเร็จนะ ถ้าครั้งนั้นสำเร็จเนี่ย ประเทศไทยจะรุ่งเรืองมากกว่านี้เพราะว่าถ้า ถ้า ท่านนายปรีดีเนี่ยถ้าท่านปรีดีเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย รับรองครับว่าประเทศชาติเนี่ยจะจะสามารถดำเนินไปได้อย่างถูกต้องและถูกทางประชาธิปไตยมากที่สุด เพราะว่าท่านนะมีแนวคิดและถูกและมีแนวคิดหัวคิดถูกต้องตั้งแต่การเสนอเค้าโครงเศรษฐกิจ ในปี สองพัน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อยู่แล้วนะครับก็นั่นคือ ข้อตอกย้ำอย่างหนึ่งนะครับถ้านายปรีดีเข้ามาเนี่ยแน่นอนประเทศไทยจะไม่มีระบบ จะไม่มี สิบสี่ ตุลานะครับจะไม่มีการบริหารแบบ เผด็จการในยุคจอมพลสฤษดิ์นะครับ จะไม่มีประภาสณรงค์ถนอมนะครับที่จะขึ้นมานะครับเพราะว่าการเตรียมการต่างๆเนี่ยจะต้อง จะต้องครอบคลุมนะครับจะต้องพี่คิดพี่คิดว่าจะต้องเหนียวแน่นรัดกุมนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการก่อการ มากขึ้นนะครับ เอ่อแต่ก็ จะเสียอย่างหนึ่งนะครับว่า ระบบกษัตริย์อาจจะไม่ได้ขึ้นมามีบทบาทถึงขนาดนี้นะครับแต่จอมพลสฤษดิ์ขึ้นมาทำให้ ในหลวงของเรานะครับเป็นที่รู้จักและ สามารถ คิดค้นโครงการพระราชดำรินะครับกว่า สามพัน โครงการเนี่ยขึ้นมาได้เป็นเพราะคนนี้ครับจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับและเราก็จะมากล่าวถึงสมัยต่อไปนะครับประชาธิปไตยแบบไทยนะครับ หลังจากนะครับ หลังจากที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้ปฏิวัติจอมพลปไปเรียบร้อยรัฐประหารจอมพลปไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้เชิญนะครับก็ตอนนั้นก็หาคนนะครับ มาดำรงตำแหน่งนะครับแล้วก็ได้นายพจน์สารสินนะครับ ซึ่งตอนนั้นเป็น ทูตอยู่อเมริกานะครับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้อเมริกานะครับหรือให้ต่างชาติเชื่อถือนะครับว่าเออเราไม่ต้องการที่จะมาปกครองตนเองนะครับว่า เราไม่ได้ยึดอำนาจแล้วเอาอำนาจมาให้ตัวเองนะครับเราอยาก ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ดีขึ้นนะครับนอกเหนือจากรัฐบาลจอมพลปนะครับซึ่ง ซึ่งก็เป็นแนวคิดที่ดีถูกต้องนะครับแต่ว่าก็ไม่นานนะครับจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็บีบให้นายพจน์สารสินลาออกนะครับแล้วก็มีการจัดตั้งทั่วไปนะครับวันที่สิบห้า ธันวาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยนะครับและขึ้นและเป็นผลนะครับให้นายพจน์สารสิน ลาออกจากตำแหน่งแล้วก็ส่งผลให้เจ้าพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับหาบุคคลเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับและก็ได้นะครับฮีโร่ของเรานะครับคือจอมพลถนอมกิติขจรนะครับประกอบกับ ข้อพิพาทนะครับเรื่องเขาพระวิหารในระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชานะครับที่ส่งผลกระทบ ที่ผลผลที่ตัดสินนะครับของศาลโลกทำให้เขาพระวิหารเป็นของ กัมพูชานะครับ อันนี้ก็คือเป็น เป็นเรื่องนะครับที่ทำให้บีบให้นายพจน์สารสินนั้นต้องลาออกไปด้วยนะครับทำให้คณะ รัฐมนตรีของนายพจน์นะลาออกนะครับ สักครู่นะฮะ โอเค ก็ พอในระยะเวลาต่อมานะครับ ระยะเวลาต่อมา จอมพลสฤษดิ์นะครับ การรัฐประหารในครั้งนี้นะครับ การรัฐประหาร ครั้งที่สองนะ ครั้งที่สองต่างจากการรัฐประหารครั้งที่หนึ่งนะครับ คือ คือ น้องๆอาจจะงง คือตอนนี้รัฐรัฐจอมพลสฤษดิ์นะรัฐประหารแล้วนะครับ รัฐประหารจอมพลถนอมนะครับ คือรัฐประหาร ต่างจากนะครับรัฐประหารครั้งที่หนึ่งก็คือ เพื่อให้ตัวรัฐบาลนะซึ่งไม่เป็นเป็นที่นิยมของประชาชนเนี่ยนะครับ อันเนื่องมาจากการฉ้อราษฎร์บังหลวงเนี่ยหันมาสู่การสร้างระบบการปกครองใหม่ขึ้นมาทดแทนนะเพื่อการปกครองประเทศนะครับ จะ เป็นการเฉพาะนั้นนะครับ คือการสร้างประชาธิปไตยแบบไทยนะครับ การสร้างประชาธิปไตยแบบไทยเป็นแบบไหนนะครับ ก็คือการที่ถ้าไทยทำอะไร ไม่มี ใครทำอะไรผิดนะครับ ก็จะใช้มาตรา สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งตอนนั้น รัฐธรรมนูญให้อำนาจไว้นะให้อำนาจนายกรัฐมนตรีให้ จัดการ ต่างๆได้ถ้าคิดว่าเป็นภัยต่อความมั่นคง เป็นภัยต่อการบริหารงานของรัฐนะครับ แล้วก็ เอ่อ ก็เนี่ยฮะคือประชาธิปไตยแบบไทย แล้วถ้าใคร ถ้าคนไหนนะครับ มีแนวคิดเป็นคอมมิวนิสต์ก็จะโดนจัดการเลยทีเดียวนะครับ จะจับใครมายิงทิ้งก็ได้ ซึ่งสมัยนั้นหนังสือหนังหาแทบไม่มีแล้วนะครับ ก็อย่างที่น้องได้ดูในคลิปไปนะครับ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็ มีบอกไว้หมดแล้วนะฮะ ประชาธิปไตยแบบตะวันตกนะครับ มาใช้เห็นว่าไม่สำเร็จนะครับ เพราะเกิดความวุ่นวายนะครับ ทางการเมืองอยู่บ่อยครั้งนะครับ และเห็นว่านะครับ การจัดระเบียบการปกครองของไทยนะครับ ต้องอาศัยหลักสามประการคือนะครับ รัฐบาลนะครับ ข้าราชการและประชาชนนะครับ ต้องมารวมกันนะครับ นี่คือแนวคิดของจอมพลสฤษดิ์ที่จะสร้างประชาธิปไตยแบบไทยขึ้นมานะครับ โอเค เรามาเจอกันต่อที่ part ที่สี่นะครับ สวัสดีครับ